เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเฮียบฮับ Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้ทำคลิปมาพาไปเดินเที่ยวพาไปชมเมืองนะ วันนี้ผมจะมาทำคลิป ขายให้ดีนะครับเพื่อซึ่ง ชาวแลนด์เอเชียก็คงจะรู้จักผมกันดีนะครับเพราะว่าเล่นมาก็ตั้งนานมากนะครับสำหรับ ID ตัวนี้ รู้สึกผูกพันมากนะเป็น ID หมัดตัวแรกของผมนั่นเองนะครับก็คือเล่นมันตั้งแต่ชื่อเซริสวะเนาะ ก็ถึงเวลาที่เราต้องขายตัวแล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องใช้เงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งภายในเดือนธันวานี้จะถึงนี้นะครับผมจะทำการลาไปบวชนะครับก็จะไม่มีเวลาเล่นเกมแล้วก็ไม่มีเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆดู ก็จะต้องใช้เงินก้อนด้วยนะครับก็ขออนุญาตขาย ID ก่อนแล้วเดี๋ยวหลังผมบวชเสร็จทำอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะกลับมาแน่นอนภายในเดือน เดือนมกราผมกลับมาแน่นอนนะคุณผู้ชมครับรอชมผมได้เลย แต่ตอนนี้นะครับผมขอประกาศขายก่อนนะครับ ID หมัดตัวนี้นะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ID เปล่าเนี่ยผมขอขายในราคา 6,000 นะครับ ID นี้นะครับผมเนี่ยได้ทำการย้ายโรงเรียนครบแล้วนะครับเนี่ยย้ายโรงเรียนนะครับ status รวมนะครับ631นะครับตัวนี้เนี่ยลองบวกกันดูนะครับได้เลย631แล้วก็ เป็นหมัด สายพาว DEX ที่แต้ม skill ค่อนข้างที่จะเยอะที่สุดแล้วล่ะเพราะว่าผมเนี่ยไปไล่ทำ quest ทั้งหมดนะฮะในเซิร์ฟย้าย3โรงเรียนแล้วด้วยเรียบร้อยครบๆเลยเนี่ยผมทำ quest ในหมดแล้วในเซิร์ฟนะ อ่ะนี่ครับก็จะเป็นหมัดพาว DEX ซึ่งมี skill 147 DEX นะครับแล้วก็117 DEX 127เนี่ยประมาณนี้ ทางด้านพาวก็มีเหมือนกันครับเนี่ย เป็นพาว147 127นะครับพาวเต็มหมดเลยนะครับ skill พร้อมใช้พร้อมเล่นแน่นอนครับ ID ตัวนี้ เล่นสนุกด้วย อ่ะ แล้วก็ ID ผมก็ตีราคาไว้นะครับ 6,000 นะครับ ก็หมัดครับหมัดเนี่ยผมขอขายในราคา 2,500 แล้วกันนะครับ 2,500 หมัดก็คุณก็จะได้ไปเป็นหมัดกังฟูน้ำแข็งนะครับ rate 3 rate เลย7โจม7แล้วก็อัตรา1นะครับ ค่อนข้างที่จะแรงนะพลังโจมตีด้านหลังนะครับ153ธาตุน้ำแข็งด้วยนะครับ แล้วก็เป็นทับหมัดควันดำนะครับสวยๆนะครับนี่ฮะก็ขายกันอยู่ราคาประมาณ 1,100 เนาะหมัดผมก็ขาย 1,500 ก็มัดรวมไปครับก็เป็น 2,500 เนาะ อ่ะอีกอย่างนึงครับเป็นเซตนะครับเป็นเซตเนี่ยผมให้เป็นเซตเปล่าๆไปนะครับตอนนี้มันใส่ทับหมดอายุนะเดี๋ยวเพราะนั่นมันก็จะเป็นแค่เซตเปล่าๆคุณอยากได้ไปใส่แต่งตัวอะไรของคุณก็ตามสบายเลยผมไม่ได้เอาทับใส่ไว้ให้ ก็ทั้งเซตผมมาขายชิ้นอยู่แล้วประมาณ500นะครับก็เซตนี้ก็ขาย 2,000 แล้วกันก็คุณก็จะได้นะครับถุงมือ ที่ติดต้านติดป้องนะครับแล้วก็เด้ง82นี่ครับบวก6ด้วยออฟธาตุ6แล้วก็เสื้อนะครับเป็นเสื้อบวก6นะครับออฟธาตุ6ติดต้านด้วยนะครับเด้ง84แล้วก็กางเกงครับกางเกงเด้ง86นะครับติดต้าน1ออฟธาตุ6ทั้งหมดนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็รองเท้าครับรองเท้านี่ก็จะเป็นเด้ง84นะครับติดต้าน1นะครับ เนี่ยถ้าเราใส่ประดับครบๆนะครับก็จะได้ ต้านธาตุนะครับอยู่ 90 นะครับ ทั้งหมดเลยฮะ อันนี้ผมขอขายในเซตนี้ราคา 2,000 นะ 2,000 ก็เป็น 15,000 แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อีกชิ้นหนึ่งครับเป็น นี่ครับเป็นแมสนะครับ เป็นแมสสีขาวนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะหายากนะ ผมขอปล่อยในราคา 1,500 แล้วกันนะฮะ ตอนนั้นก็ซื้อมาน่าจะ เกิน 2,000 นะ ตอนที่ได้มาตอนแรกๆนะครับ หายากมาก สีขาวตอนนี้ อ่ะนี่ครับก็เบ็ดเสร็จนะครับ มันก็อยู่ประมาณนะฮะ รวมและเหมาไปนะครับ 12,000 บาทนะครับ ID ตัวนี้พร้อมของเลยสำหรับใครที่สนใจนะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับใต้โพสต์นี้ หรือว่า ใต้ ใน YouTube นะครับ ใต้คอมเมนต์ใน YouTube นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ขายไม่แพงนะในราคา 12,000 ซึ่งในช่อง B นะครับ ก็ยังมีรี E ให้อีกอันหนึ่งด้วยนี่ แล้วก็มีสร้อยนะครับ สร้อยคูณนะครับเนี่ยสามารถเอาไปเปลี่ยนได้ถ้าเกิดไม่ชอบสายนี้ก็เอาไปรีเปลี่ยนสายได้ อ่ะแล้วก็มีบอร์ดนะครับเนี่ยมีบอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็มีเงินให้นะครับ ผมจะทิ้งเงินไว้ให้ตัวนะครับ 5M แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ skill ครบๆเลยฮะก็ skill ที่ต้องใช้ครับ มีครบเลย ตามนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับปีนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของช่องนะครับ เดี๋ยวปีหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ก็กลับมาทำแน่นอนนะคุณผู้ชมครับ หลังจากบวชเสร็จตอนนี้ขอเข้าวัดทำบุญ เข้าวัดไปบวชก่อน อ่ะโอเค เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ